สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เจ้าพ่อคอหงส์นะครับ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็มีคนมาบนเยอะ ก็ดูจากไก่เยอะมากนะครับ ก็ด้านข้างด้วย ด้านข้างมุมตรงนั้นนะครับ ก็มีเยอะนะครับ แต่ถ้าไปถ่ายตอนนี้น่าจะ มองไม่เห็นเพราะมันมืดแล้วนะครับ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็มีตำนานเล่า กันว่ามีพระภิกษุนะครับมาธุดงค์ ที่ ค่ายเสนาณรงค์นะครับ แล้วก็ได้ฝันถึงเจ้าพ่อคอหงส์นะครับ ว่า ท่านประดิษฐานหรือว่าอยู่ตรงที่ พระ ได้ ไปธุดงค์นะครับ ก็แถวแถวค่ายเสนาก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ครับก่อนจะมาถึงสวน รู้สึกจะมีตำนานอีกเยอะนะครับ แต่ว่าที่รู้ก็คือ เจ้าพ่อโฮงนะครับ ก็ไปเข้าฝันนะครับพระ ก็เลยได้สร้างเป็นรูปของเจ้าพ่อคอหงส์ขึ้นมานะครับ หรือว่าบางคนเขาก็อาจจะเรียกว่าเจ้า พ่อคอหงส์และก็องค์กายดำนะครับ คือ แต่ก่อนผมก็จะศึกษาอยู่ตอนนี้ก็ หยุดไปบ้างเพราะสมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลงลืมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครแวะมาหาดใหญ่ ก็อย่าลืมว่าแวะมาไหว้เจ้าพ่อคอหงส์ได้นะครับผม ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผม เนี่ยครับเจ้าพ่อคอหงส์ครับผม ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอย่าลืมแวะมานะครับผมสวัสดีครับ